น่านั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองดูนกตัวหนึ่งบินอย่างอิสระด้วยความรู้สึกอิจฉา ณดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ เด็กสาวคนหนึ่งชื่อลูน่า มักจะเฝ้ามองโลกภายนอกด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถาม เธอรู้สึกว่าเพื่อนๆทุกคนมีพรสวรรค์พิเศษ บางคนวาดรูปเก่ง บางคนเล่นดนตรีไพเราะ แต่เธอกลับไม่เห็นปีกของตัวเองเลย ฉาก ลูน่าเดินไปหาคุณย่าที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวน คุณย่าสังเกตเห็นความกังวลในแววตาของหลานสาว
มานี่สิ ย่าจะเล่าเรื่องของปีกที่มองไม่เห็นให้ฟัง
คุณย่าเล่าว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กคนหนึ่งเหมือนลูน่าที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีปีก เธอจึงออกเดินทางเพื่อค้นหาปีกของตัวเอง ระหว่างทาง เธอพบกับคนที่กำลังหลงทาง เธอก็ชี้ทางให้ พบคนที่กำลังเศร้า เธอก็ปลอบใจ พบคนที่กำลังหิว เธอก็แบ่งปันอาหารให้ ทุกครั้งที่เธอช่วยเหลือผู้อื่น หัวใจของเธอก็รู้สึกเบาขึ้น เหมือนมีบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังเติบโตขึ้นภายในตัวเธอ เธอไม่รู้เลยว่าทุกการกระทำที่ดีนั้นกำลังสร้างปีกที่มองไม่เห็นให้กับเธอ
ปีกที่มองไม่เห็น ใช่แล้วหลานรัก ปีกที่มองไม่เห็นคือความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ ความกล้าหาญ และความพยายามที่จะทำสิ่งดีๆ มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยหัวใจของเราเอง และเมื่อเรามีปีกเหล่านั้น เราก็จะสามารถบินไปได้ทุกที่ที่เราต้องการ ไม่ใช่ด้วยร่างกาย แต่ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง
ตั้งแต่วันนั้น ลูน่าก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรพิเศษอีกต่อไป เธอรู้ว่าปีกที่มองไม่เห็นของเธอนั้นกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน ด้วยการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่มาจากหัวใจ เราทุกคนต่างมีปีกที่มองไม่เห็นอยู่ในตัว จงค้นหามัน สร้างมันขึ้นมา และโบยบินไปให้สุดกำลัง เพราะปีกที่แท้จริง ไม่ได้อยู่บนแผ่นหลัง แต่อยู่ในหัว